สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรนะครับ เบิ่งเพิ่น ใส่นะครับ นี่นะครับ ปีนี้เพิ่นว่า10คันเนาะ
ครับ
มันว่าได้ซื้อเติมเนี่ยเนาะ โอเค อันนี้กันยังเหรอครับแม่งหินบ่เนาะ
แม่นครับกัน
หมด
แม่งซุ่มหมดครับ
อ๋อมันเข้าเนาะ
อ่านไปตามห้าง
ผมว่าคูโบต้าถ้ามันมาเห็นเนี่ยคันเขามาเห็นเนี่ยเขาสิเฮ็ดตู้กระจกให้เฮาได้บัดนี้ตู้แอร์นำ มาเบิ่งได้ครับนี่นะครับ
พาไปตามห้างตัวมันก็ตอดบ่ได้
มันมีรังแตนรังต่อไปชนมันนะครับมันมีนะครับไร่อ้อยนะครับ เนี่ยผมว่าถ้าออกแบบรถ B2440 เนี่ย
หลายเพิ่ง
ให้เป็นตู้แอร์ผมว่าเข้าท่าคูโบต้ามาดูนะครับ <laughs> คือเวลาหน้างานเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยมันต้องมาดูแบบเนี้ยครับ คือเนี่ยมันต้องแบบเนี้ย รถไถน้อยแต่ว่าเฮาเฮ็ดเป็นตู้แอร์เนาะ มันต้องออกแบบอย่างนี้ให้เกษตรกรกสิมีคนซื้อคือเก่านะครับ เพราะว่ารถไถมันต้องเป็นจังซี่แหละตู้แอร์แล้วคนงานเพิ่นก็สิได้ครับ พวกนี้แล่น ลงริปเปอร์ มันใส่บ่ตัวนี้มันตัว90บ่
ใส่อย่างครับ
ลงริปเปอร์เดี๋ยวระเบิดเพิ่นใส่ตัวนี้บ่ น่าได้ครับด้วยเพิ่นบ่ ครับยุ่นบ่รุ่นว่าหั่นน่ะ
บ่
พวกน้ำมิดพวกหยังอะ เราไปขับใส่บูบัดนี้
เราไปแล่นอะไรบ่ แล่นอะไรพวกเดียว
อันนี้ครับนี่คือตู้แอร์นะครับมันต้องแบบนี้นะครับแล้วก็ พอมาเป็นตัว B2440 นะครับ เนี่ย ทุกวันนี้นะครับชาวไร่ยังต้องใช้ผ้าเขียวมันกันแมงหินเพราะว่าถ้าออกแบบเป็น ตู้แอร์มา B240 2740 2140ว่ามันสิเข้าท่านะครับ ไฟวิจัยมันมาเบิ่งเฮาหนา <laughs> ขายก็ขายอย่างเดียวว่าคนซื้อหลายก็บ่สนใจเฮาแล้ว แต่ว่าเกษตรกรอยากได้ตู้แอร์นะครับ
เขาต้องปรับปรุง
ต้องปรับปรุงผลิตภัณฑ์ไปเรื่อย
ปรับปรุงเสริมไปน้ำแน่มันก็สิผู้หนึงใส่แล้วมันก็สิใส่ไปงานไปอยู่ที่ประเทศ
ในเบื้องมิติด้านการใส่เครื่องจักรครับนี่เห็นบ่
แม่น
เออ
คันนี้ตู้แอร์ดีดี ได้วักดีกว่าคันนี้จังซี่
ว้าย
ตู้แอร์นี่ขายดีแน่นอน สยามคูโบต้าดูนะครับถ้าดูคลิปผมดูนี่นะครับมาดูวิจัยผลิตภัณฑ์ท่านนะครับ สมควรเฮ็ดตู้แอร์มาให้นั่น มันจะบ่ มีอย่างหลายสุดตัว50แรงมั้งตัว
ล่มสงสารกับบ่เปียกันมีตู้แอร์
เออ ว่าทุกมื้อนี้มันฮ้อนเด้นี่
นะครับเพื่อไปตามห้างเพื่อนก็ตอดบ่ได้
เออ
ตามห้างแตนก็ตอดบ่ได้
ช่องจาตุรงค์การเกษตรครับ
ช่อง8
<laughs>
ที่นั่นคุณคนนี้ก็ไปอีกราคาก็สิได้เพิ่ม ก็แม่นโทรทัศน์เนาะช่อง8ตัว
ปีนี้ได้กู้มันบ่ปีนี้
กูอยู่ไว้
ผมไปว่าท่าน
แต่ว่าบ่ทันฮอด ลงราคาครับโพดเว้ย
มันเบิดแล้วเนาะ
ครับ
ซึ่งคนรักหัวมันเรากักบด
<laughs>
เป็นให้
เรื่องมันบ่ทันพ่อขวบ
เนี่ยครับเวลา
โอ้ยยายถือไปนะ
เอาไปใส่รถพวกยังดอก เวลาที่ แดดมันร้อนนะครับ พอแดดมันร้อนเนี่ยเครื่องจักรถ้าตัวเล็กๆนี้ถ้าออกแบบให้มีตู้แอร์อาจจะเพิ่มแรงม้าขึ้นก็ได้เพื่อมัน โหลดตู้แอร์นะครับ เฮาได้เอาได้ในร่อนมาเฮ็ดเอาได้พี่น้อง ต้องถ้าเฮ็ดตู้แอร์มาขายเราแก้ก็ได้ซื้อคือเก่าครับ ฝากถึงสยามคูโบต้านะครับต้องมาดูว่าเวลาเราใช้งานในไร่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆ นะครับถ้าใส่ตู้แอร์เนี่ยติดเครื่องเสียงนั่นอีก
โอ้
ติดไอ้
มันจะต่ำตัว คิดหลายๆนี่ต่ำตัว
เปิดเพลงแล้วก็ ใส่มือถือได้นำโหลด MP3 ไอ้ เปิด YouTube ได้นำบัดนี้โอ้ยสนุกครับแล้วรถ ลูกน้องสนุกครับ มันร้อนจริงๆครับมันร้อนจริงถ้าเป็นตู้แอร์ได้เนี่ยผมว่า น่าจะปรับเปลี่ยน ผลิตภัณฑ์นะครับ
น้ำยาที่ผม
เพราะว่ากันน้ำยานะครับแล้วก็กันแมลงกันต่อกันแตนกันเนี่ยนะครับมันจำเป็นต้องใส่ตู้แอร์ผมว่า ถ้ามันปรับได้ควรปรับครับ เห็นนะครับ รถเสียมากป่ะเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รถไอโอครับ
โอ้ เสียโอป่ะ
ครับผม ผมมา เบิ่งลูกน้องครับ
ซื้อมาคุ้มหลายสายเนี่ย
ว่าเหรอครับ
นี่ครับน้องเพิ่นขับรถตัดอ้อยปี น้องเพิ่นมือเช้าหัวได้อัพไอ้คลิปสั่นเพิ่นเปลี่ยนใบมีดอยู่บ้านป้าใหม่นะครับ เตรียมแล้วก็ไปแต่ว่า มันร้อนจริงๆครับเวลาที่อยู่ในกลางไร่นะครับเพราะว่า น้องเขาต้องใช้ตัวเนี่ยผ้าไนล่อนมากั้นนะครับ ร้อนแล้วก็ระคายเคืองนะครับ ถ้าหากว่าสามารถปรับผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นตู้แอร์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการดีนะครับ คันมีเพิ่นก็ซื้อแล้วล่ะประเด็นคือมันตอนนี้มันบ่มีมั้งตัวน้อย
มันบ่ดีครับเพราะว่ามันล่มไหมครับเนี่ย
ฮะ
เวลามันล่มครับ
โอ้เวลามันล่มมันกับ
มันแตกนะครับมันเสี่ยงครับ จุดเสี่ยงมันหลายครับ
อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นข้อคิดหนึ่งจากผู้ใช้งานนะครับ แต่ว่าเขาออกแบบเอา บ่แม่นตู้แอร์ก็ได้ แต่ว่าให้มันเป็นกัน ต้องหาแนวกัน
แม่น
แม่ง นี่ก็เป็นอีกข้อคิดหนึ่งจากผู้ใช้นะครับ นี่เสียงจากผู้ใช้นะครับ ผมว่ามันโล่งไปหาอันเฮ็ดที่กันแมลงให้เพิ่น ตู้แอร์ก็เสียงแตกแม่นอยู่ มันต้องรถไถใหญ่ๆ เบิ่งเสียงจากผู้ใช้งานจริงนะครับให้เบิ่งมิติทางด้านการใช้งานเด้อ เอาคืออวยกับไอ้กล้องบ่
แม่
เสียโอ
ตายแม่อยากจะเสียเอ็มรอยเถอะเนาะ
<laughs>
เออโอ้ก็ครับ
น้าเบิ่มบ่มาบ่น้าเบิ่มคู่รถไถบ่
ยังอยู่ ของเจ้าแดนนี่ก็บังงูไหม
บอกหนูได้มันทิมไปนั่นไอ้ได้ครับคือไปเก็บให้มันนั่นน่ะ
เนี่ยนะครับ
ว่าไอ้สิไปดอกเพราะว่ามัน มีอีกร่องหนึงเด้เสกฝาก
ยังอยู่ห้องหนึงเนี่ยนี่
ของตัวบ่
ยังอยู่ห้องหนึงเนี่ย
ไอ้ขวาดไปหั่น
ให้เบิ่งผลิตภัณฑ์เพิ่น เป็นบรรยากาศ ฉีดยาในไร่อ้อยนะครับ
เดี๋ยวไล่เก็บออกเลยแล้วไง ค่อยเบิ่งเอา
ฉีดได้จักล่องก็ไอ้จำบ่ได้ละสูตรที่เพิ่นให้200 ลิตรฉีดได้จักล่อง จักไร2 ไร่ถึงบ่
น่าจะถึงมั้งครับพี่ครับ
โชคทวีเกษตรยนต์เมืองลพบุรีเด้อครับอันนี้
มันก็แล้วแต่ความเร็วความครับ
มิเตอร์ มิเตอร์มันสิมิเตอร์มัน มิเตอร์ปั่นยาอันบ่ แต่ว่าพี่ที่โอนี่ป้าเป่าอันนี้เห็นบ่
ครับ
ว่าปั่นอันนี้เห็นบ่
แม่นครับ
พี่ที่โอนี่ปั่นไฟบ่
ปั้นตัวเครื่องครับอยู่ในเครื่องครับอยู่ตัวเฟื่องไทยครับ อยู่ในเฟื่องไทยครับพี่
บ่มันแล้วมันว่าปั๊ม
มันเป็นรอบมันครับ
จำบ่ได้แล้ววะมี
ว่ามันก็ไปปั้นตัวเข้าตัวนั้นก็ไปปั้นสายพันธุ์ครับข้างหลัง
ถ้าบ่เปิดนี่มันถ้าเปิดยาเลยนี่มันมีไฟใส่บ่
อันบ่เปิดกะบ่ออกครับ
อ๋อบ่ออกมันต้องปั่นไปนำ
ครับผม
คนถามเขามาหลายๆได้โชคทวีเกษตรยนต์เพิ่นว่าถามว่าเสียอันไปเอามาจากไส บ่ฮึดโทรไปร้านนี่มีเบิดล่ะครับ บ่ต้องโทรมาหาผมเด้อ <laughs> เขาเห็นนะเขาเห็นว่าเสียอันเพิ่นออกมาจากไส
มันก็เลียนแบบมาจากนครสวรรค์
เออเพิ่นแหละเพิ่นไปเห็นนะครับเพิ่นชุดของพวกนี้มันจะมีคู่มาคนแนะนำเด้ของพวก NSK พวกหยังก็ไม่แนะนำเพิ่นเพิ่นก็ มันต้องเบิ่งนะครับ มันบ่แม่นว่าสิใส่แต่ของเจ้าของมันต้องเบิ่งให้อื่นนำแหลกไปเรียนรู้เฒ่าแก่เพิ่นก็เบิ่งคือกันครับ เพิ่นก็ต้องเรียนรู้คือกันครับบ่ซั่นมันสิตัน เอาคลิปนี้เอาส่ำนี้ครับ